แสดงตัวตนของเราที่ท่านรับสั่งว่า เมืองบ้านเมืองเราจะอยู่ได้เนี่ยต้องมีงานเหล่านี้
ครับ
ต้องมีศิลปะที่แสดงให้คนก็เห็นว่าเราก็เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการจับเข่าคุยนะครับคืนวันนี้ผมมาอยู่ที่พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ งานศิลป์แผ่นดินครั้งที่ห้าและรายการได้รับเกียรติจากท่านผู้หญิงสุพรเพ็ญหลวงเทพ ท่านเป็นรองราชเลขาธิการในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสวัสดีครับท่านผู้หญิงครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่กรุณาให้มาเยี่ยมชม แทนท่านผู้ชมอีกจำนวนมากที่อาจจะยังไม่ได้มาหรือบางท่านอาจจะอยู่ห่างไกล
ค่ะ
งานศิลป์แผ่นดินครั้งที่ห้า พระที่นั่งอนันตสมาคมตรงนี้ เข้ามาถึงปุ๊บนี่ยังไม่ได้เข้าไปในตัวข้างในเลยเนี่ยนะฮะเห็นแชนเดเลียแล้วครับ สีเขียว ปีกแมงทับ
แชนเดเลียปีกแมลงทับ
อืม
นะคะเราทำเป็นรูปพญานาคซ้อนกันสองชั้น
ครับ
มีพญานาคแต่ละชั้นชั้นละเก้าตัวและข้างบนสูงสุดเป็นพญาหงส์อยู่อีกหกตัวนะคะและสีต่างๆที่เห็นเนี่ยนักเรียนก็ทำเอาปีกแมลงทับซึ่งเป็นสีธรรมชาติ
ครับ
นะคะก็เป็นสีสีเขาจะดีไซน์สีเอาเองเด็กจะติดเราจะไม่บอกว่าตรงนั้นสีนั้นสีนี้เด็กเขาจะติดเขาจะรู้ว่าจะติดสีอะไรฉะนั้นเวลาขยับมุมแสงสีแมลงทับจะเปลี่ยนไปตามแสงที่เขารับ
อืม
นะคะ
คือจะเป็นสีธรรมชาติเลย
เป็นสีธรรมชาติ
แล้วแล้วแต่มุมแสง
ค่ะแล้วแต่มุมแสงแล้วมา
จะเหลือบยังไงอะไรยังไง
ค่ะและแมลงทับพวกนี้เป็นแมลงทับที่ตายแล้วเท่านั้น
อืม
นะสมเด็จท่านจะทรงสั่งราษฎรไว้เลยว่า เราจะใช้แมลงทับที่ตายแล้วเพราะวัฏจักรวงจรชีวิตมันสั้น
อืม
นะคะถึงจะเอามาใช้เป็นประโยชน์ได้ ค่ะ
นี่ก็ดัดแปลงจากธรรมชาติ
สำหรับห้องนี้สำหรับศิลป์แผ่นดินครั้งที่ห้าโดยเฉพาะค่ะ
ครั้งนี้
ครั้งนี้แชนเดเลียปีกแมลงทับสำหรับศิลป์แผ่นดินครั้งที่ห้าค่ะ
เอาละครับนี่คือจุดที่เข้ามาถึงเนี่ยนะฮะท่านผู้หญิงครับจากนั้นเนี่ย
เชิญชมข้างในต่อไปได้เลยค่ะ
ด้านในที่มองเห็นแต่ไกลตรงนี้
อ่า ค่ะ มีสีวิกาการบุษบกจตุรมุขพิมานอะไรฮะมีอีกเยอะเลยข้างในนะคะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
บริเวณที่เรายืนอยู่นี่ก็คือท้องพระโรง
ค่ะของพระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะด้านหน้าค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะพอเข้ามา ผมถือว่าเป็นแทนสายตาท่านผู้ชมตรงนี้ก่อนเนี่ยนะครับ ต้องบอกวิจิตรการตามากครับท่านผู้หญิงฮะ คือมองงาน แล้วมองขึ้นไปด้านบนเนี่ยนะฮะ โอ้โหความงดงามของพระที่นั่งอนันตสมาคม เนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ คุยกันตรงนี้ก่อนครับว่างานนี้ต้องช่างฝีมือเลย ทำหรือเปล่า
อันนี้เป็นฝีมือของลูกหลานชาวนาชาวไร่ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถท่านทรงเอามาฝึกนะคะ
อืม
ทั้งหมดถึงวันนี้สามสิบกว่าปี
ครับ
และทุกคนเริ่มจากศูนย์อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้พ่อแม่ยากจนไม่มีปัญญาส่งเสียให้ลูกเรียนนี่สมเด็จพระนางเจ้าท่านทรงห่วงว่าเด็กๆเหล่านี้ที่ไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ย
ครับ
แล้วเด็กๆตามชนบทเนี่ยถ้าท่านถ้าไม่มีใครดูแลถ้าทิ้งไว้เขาจะเป็นภาระของสังคมของประเทศชาติก็เอาคนจนเหล่านี้มาฝึกงานศิลปะเท่ากับอนุรักษ์งานศิลปะไปด้วย
คือเอาคนที่ไม่มีความรู้มา
ไม่ไม่
เป็นคนยากคนจนลูกหลานชาวไร่ชาวนา
ค่ะ
ไม่ใช่ไปคัดเลือกช่างฝีมือมือดีของประเทศไม่ใช่
ไม่ ค่ะมีหลายคน เออเวลานั่นฝรั่งเคยกราบบังคมทูลถามสมเด็จพระนางเจ้าเมื่อเขามาเห็นงานเหล่านี้เขาถามพระองค์ท่านว่าท่านเลือกคนยังไงที่ไปทำงานอย่างเนี้ยรับสั่งว่าเออท่านไม่ได้เลือกจากอะไรเลือกจากความจนอย่างเดียวขอให้จนเนี่ยไม่มีงานทำก็เอามาฝึกงานเหล่านี้ฉะนั้นที่โรงฝึกศิลปาชีพสวนจิตรลดาเนี่ยตอนนี้เราอยู่กันเจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ยอยู่ตั้งแต่อายุตั้งแต่สิบกว่าจนห้าสิบหกสิบอยู่เพศชายเพศหญิงไม่เลือกเพศไม่เลือกวัยไม่เลือกอายุไม่เลือกสถานะต่างๆทุกขอให้จนเท่านั้นเองก็ส่งเอามาฝึกด้วยทรงเชื่อว่าในสายเลือดของคนไทยทุกคนเนี่ยมีความเป็นช่างอยู่ในในสายเลือดไทยทุกคนด้วยความที่ทรงเชื่ออย่างนี้ถึงทรงเริ่มงานเหล่านี้งานศิลปะจะสูญหายไป
ครับ ครับ อืม ครับ
งานที่แสดงความเป็นไทยเป็นเอกลักษณ์ว่าเราเป็นไทยมีศิลปะวัฒนธรรมชาติไทยอันเนี้ยที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันจะไม่มีถ้าไม่มีใครอนุรักษ์มันจะหายไปเพราะเดี๋ยวนี้เข้าโรงงานกันหมดไม่มีใครทำทุกคนก็อยากไปทำงานโรงงานแป๊บเดียวเดี๋ยวได้เงินไอ้งานเหล่านี้เป็นงานที่ต้องใช้ความอดทนแต่เหล่านี้แสดงความเป็นไทยแสดงตัวตนของเราที่ท่านรับสั่งว่า เมืองบ้านเมืองเราจะอยู่ได้เนี่ยต้องมีงานเหล่านี้
ครับ
ต้องมีศิลปะที่แสดงให้คนก็เห็นว่าเราก็เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร
และอยู่ในสายเลือดจริงๆ
สาม อยู่ในสายเลือด
ขอให้ได้โอกาสแล้วก็มาฝึกเขาสักนิดหนึ่ง
ใช่
เขาทำได้อย่างองค์นี้นี่คือ
ค่ะ เอออันนี้เป็นสีวิกาการนะคะเป็นเป็นเรียกเป็นเสลี่ยง
อืม อ๋อมีเสลี่ยงเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ
เป็น เป็นเสลี่ยงนะคะเป็นเป็นที่เป็นที่ประทับของเจ้านายฝ่ายหญิง
ครับ
นะคะสมัยก่อนไม่มีไม่มีถนนหนทางต้องไปทางรถหรือประทับบนหลังช้างนะคะฉะนั้นเจ้านายฝ่ายหญิงเนี่ยก็ประทับบนสีวิกาสีวิกานี้เฉพาะเจ้านายระดับสูงจึงพระราชอิสริยยศชั้นสมเด็จ
อืม
พระบรมราชินี
อ๋อ
นะคะตรงตรงหน้าบันตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะตรงข้างบนเนี่ยเราจะมีช่อฟ้าช่อฟ้าเป็นทองคำสลักดุลฉลุโปร่งแล้วก็ตรงกลางของช่อฟ้าตรงอกตรงกลางตรงนั้นค่ะจะเป็นรูปเทพพนมกรเทพถวายกร
เทพถวายกร
ถวายกรทำมือท่านทำมืออย่างเงี้ยถวายกรอยู่
ครับ
นะคะเป็นเทพถวายกรแล้วสำหรับตรงนี้ที่เป็นคลีบคลีบขึ้นมาตรงนี้เรียกว่าใบละกาใบละกาแต่ละใบนะคะเป็นทองคำสลักทองคำแล้วก็ซับด้วยปีกแมงทับแล้วในใบละกาแต่ละใบจะมีเทวดาอยู่ทุกใบเลยไหมฮะเห็นองค์เล็กๆไหมแต่ละใบนะคะ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
แล้วตรงส่วนที่เป็นใบละกากับนาคสะดุ้งสองส่วนเนี่ยรวมเรียกว่ารวยละกาเมื่ออ่าชิ้นนี้เรียกว่ารวยละกานะคะแล้วตรงที่พญานาคเลื้อยอยู่ตรงนี้นะคะเห็นพญานาคเลื้อยอย่างเนี้ยเราเรียกว่านาคสะดุ้งนาคสะดุ้ง
รวยละกา